ฟ็อกช็อตแอนด์แจ็ตอนตะลุยเชียงใหม่พิชิตม่อนแจ็มไปชมความงามของม้อนแจ็มและเมืองเชียงใหม่ได้เลยครับ<า>ครับเออถ้ามาถึงเชียงใหม่นะยังไงก็ต้องมาสัตาราทูบาร์ถึทายครับราะว่าถ้าเกิดไม่ได้มาสัตา,าราทูบาร์ก็แบบว่ามา,าที่เชียงใหม่เนาะเชีองใมาได้ แทานน้นเนี่ยทานมาละทน่นงานนี้หลแล้วหา่างก็มไม่ว่าทางนไม่ว่าทางไนก็มาคอบครัวเรื่องสิที่ธรรมดาเสิ่ี่ต้องมาแล้วก็มีปชาชนเป็นได้เหมืนกันเออแต่รู้มีปาทก็ทำงาทได้เยมือนกันมาแล น้ำมันตนนี้ก็จะได้เป็นในปีนี้เราก็จะร่วมกันลดมนาัยนิทำไมละเทียมรสิูลดมรนิูนด่า ก็จากที่เราถามป้ามาป้าเขาบอกว่าไในเจ้ากระเทียมเนี่ยเราก็แกะเปลือกแกะเปลือกติดกระกระโดดผาแล้วก็แปะทองเพื่อยให้ทองติดโยนผาี่อกๆเ้าไปต่อไปนต่อไปเราจะขึ้นไปวัดถาราดลองไปดูกันก็จะสวยแค่ไหน